ผู้ติดตาม Facebook ของเราเพิ่มขึ้นจริงๆนะคะ สรุปแล้วเนี่ยร้านนี้ก็คือทำได้จริง ไม่ขายฝันแน่นอนค่ะ Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้อุ้มก็จะมาสอนวิธีเพิ่มติดตามเฟซค่ะ การเพิ่มผู้ติดตามใน Facebook นะคะ เป็นขั้นตอนที่ทำง่ายและก็ปลอดภัยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็ได้รับกระแสเป็นที่นิยมอย่างมากเลย เพราะว่าทำแล้วเนี่ยรอยอดไม่นานนะคะ 1 นาที ยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ วิธีนี้นะคะเราจะใช้แค่เพียงลิงก์ของ Facebook ค่ะในการเพิ่มผู้ติดตาม คนไหนที่เป็นมือใหม่นะคะ แล้วก็เพิ่งดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก รับรองเลยค่ะว่าถ้าดูจบนะคะ สามารถทำได้เลยค่ะ และวิธีนี้นะคะยังถูกกฎ Facebook 100%ด้วย ดังนั้นก็คือไม่ต้องห่วงเรื่อง Account โดนเด้งโดนแบนนะคะ Account ไม่โดนกีดกันแน่นอน เอาละค่ะ คนไหนพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูพร้อมกันได้เลย ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ไปที่เพิ่มเพื่อนกันก่อนเลย ไปที่โปรแกรม LINE นะคะ แล้วก็ไปกดเพิ่มเพื่อนนะคะ พิมพ์ LINE ID นะคะ ตามที่อุ้มขึ้นให้ดูด้านซ้ายมือได้เลยค่ะ และนี่ก็คือราคาโปรกดติดตาม Facebook ส่วนตัวนะคะ เพื่อนๆ เริ่มต้นที่ 100 คนนะคะ เพียง 80 บาทนะคะ ไปจนถึง 50,000 คนเลย หรือถ้าใครอยากได้มากกว่านี้ก็สามารถสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้นะคะ แต่วันนี้ที่อุ้มจะมาทำเนาะก็คือ 1,000 คนค่ะ เมื่อเราเลือกราคาหรือโปรโมชั่นเรียบร้อยนะคะ แอดมินก็จะส่งรูปภาพนี้ให้กับเราเนาะ ซึ่งเป็นรูปภาพ QR code เอาไว้สำหรับจ่ายเงินนั่นเอง ง่ายๆเลยเพื่อนๆนะเซฟภาพนี้ลงเครื่องนะคะ แล้วนำภาพนี้ไปเปิดจ่ายในแอปธนาคารใดๆก็ได้ค่ะ หลังจากที่เรานะคะโอนเงินเรียบร้อยก็อย่าลืมแจ้งสลิปกับแอดมินเนาะ หลังจากนี้นะคะอุ้มหมาจะไปสอนวิธีการคัดลอกลิงก์ Facebook ของเราให้แอดมินค่ะ เพื่อทำการปั๊มผู้ติดตามนั่นเอง วิธีทำก็ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เข้าแอป Facebook ค่ะ เราก็ไปหน้าโปรไฟล์นะคะ แล้วก็กดคำว่า edit profile นะคะ เลื่อนมาล่างสุดค่ะ เห็นคำว่า copy link ไหมคะ ที่อุ้มวงๆให้ดูคลิกได้เลยค่ะ เท่านี้นะคะ เราก็คัดลอกลิงก์เสร็จแล้ว เราก็นำลิงก์ที่ได้เนี่ยค่ะ มาวางให้แอดมินในแชทไลน์แบบนี้เลยนะ ก่อนเริ่มงานนะคะ แอดมินเนี่ยจะทำการส่งยอดเก่าให้เราดูก่อน ของอุ้มนะคะ ยอดเดิมอุ้มมีอยู่ที่ 2,488 คนกดติดตามนะคะ ต่อไปเราก็ไปดูกันเลยค่ะ ยอดขึ้นนะคะ ไปรอพร้อมกันเลย เพื่อนๆสังเกตยอดที่อุ้มวงๆให้ดูเลยนะคะ ว่ายอดขยับขึ้นมาเป็น 2,500 กว่าแล้วนะคะ ยอดขึ้นไวมากๆ ระหว่างที่มีคนมากดติดตามเรานะคะ ก็จะมีขึ้นแจ้งเตือนแบบเมื่อกี้ด้วยนะคะ เป็นโนติเนาะ ตอนนี้นะคะ ยอดขยับไปที่ 3,456 คนแล้วนะคะ เพื่อนๆ ยอดขึ้นไวมากๆนะ แล้วก็ขึ้นแบบเนียนๆด้วยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนเพิ่มติดตามเฟซจากในคลิปนะคะจะเห็นว่าจำนวนผู้ติดตาม Facebook ของเราเพิ่มขึ้นจริงๆนะคะ สรุปแล้วเนี่ยร้านนี้ก็คือทำได้จริง ไม่ขายฝันแน่นอนค่ะ เพื่อนๆสามารถแอดไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ Line @pump follow รายละเอียดนะคะตามด้านล่างเลยค่ะ ร้านนี้นะคะก็เปิดให้บริการทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ มีแอดมินคอย standby ตลอดเวลาเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยว่างตอนไหนทักกันไปได้เลย ร้านนี้แอดมินยินดีให้บริการค่ะ เอาละค่ะในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าในวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ